สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้นะคะปอยจะพาเพื่อนๆมาทำ ที่ปลูกดอกไม้นะคะทำจากวัสดุเหลือใช้ในบ้าน คือ ตะกร้าขนมจีนนั่นเองค่ะ เช่นเดิมนะคะ อุปกรณ์ของเราก็มีตะกร้าขนมจีนนะคะ วันนี้ปอยใช้2ขนาดนะคะ ก็คือขนาด1กิโลกรัมแล้วก็อันนี้เป็นขนาด2กิโลกรัมนะคะ เชือกค่ะ เพื่อนๆจะใช้เชือกหรือเป็นลวดอย่างเดียวก็ได้นะคะแต่ว่าเชือกของเราก็คือมันผูกง่ายแล้วก็มันไม่ขึ้นสนิมนะคะ เวลาเรารดน้ำต้นไม้ ลวดนะคะ แล้วก็มีดปลายแหลม กรรไกรตัดลวดค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามารับชมขั้นตอนการทำเลยนะคะ วันนี้ปอยจะทำ2แบบนะคะ ก็คือ เป็นแบบคว่ำนะคะ แบบนี้ แล้วก็อย่างนี้แล้วก็แขวนเลยนะคะ เดี๋ยวเราทำเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปปลูกต้นไม้พร้อมๆกันค่ะ รับชมกันเลยจ้า อันดับแรกนะคะ ให้เพื่อนๆตัดเลยค่ะ อาจจะไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าไม่ค่อยถนัด เพื่อนๆสามารถใช้กรรไกรเก็บเล็มตรงนี้ได้นะคะ ลำดับต่อไปเราจะเจาะรูนะคะ เพื่อที่ว่าจะนำลวดไปสอดใส่แล้วก็นำเชือกแขวนค่ะเพื่อนๆ ระยะห่างเราก็ให้ได้3รูนะคะ ให้เพื่อนกะเอาก็ได้ หรือใครจะใช้สายวัดระดับก็ได้นะคะ
ได้แล้ว3รูค่ะ เสร็จแล้วตัดลวดนะคะ
เอาละค่ะเพื่อนๆเมื่อเราใส่หูทั้ง3หูแล้วนะคะ เราก็ตัวนี้ทำค่อนข้างยากหน่อยนะคะเพราะว่าลวดมันแข็งนะคะ เพื่อนๆสามารถใช้เป็นคีมล็อกมาเพิ่มก็ได้นะคะในการดัดลวด แล้วก็เดี๋ยวปอยก็จะวัดเชือกให้เท่ากันทั้ง3เส้นนะคะแล้วเราก็มาผูกตรงนี้
เมื่อเราตัดเชือกแล้วเราก็จะนำมาแขวนตะกร้าของเรานะคะ เมื่อเรานี่นะคะด้านบนเราก็ผูกไป 2-3 ทบได้เลยนะคะเพื่อความแข็งแรงก่อนที่เราจะไปแขวนนะคะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนเดี๋ยวเราจะไปปลูกต้นไม้กันค่ะ เอาละค่ะตอนนี้เราก็ทำเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆก็ได้มาในลักษณะนี้นะคะ อันนี้คือที่ปอยปลูกไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะคะประมาณ 4-5 วันนะคะดอกไม้ยังไม่ค่อยติดดีนะเขายังมีความเหี่ยวอยู่เราต้องรอให้เขาฟื้นตัวสักระยะนะคะ ตัวนี้จะเป็นดอกบ้าแดดกับ แพรเซี่ยงไฮ้นะคะหรือคุณนายตื่นสายนั่นเองค่ะ ปอยก็ตอนนี้ทำได้เป็นลักษณะแบบนี้1อันนะคะธรรมดาเลยแล้วก็อันนี้ก็ธรรมดา1อันตัวนี้มีแอบมีความเป็น2ชั้นนะคะเพื่อนเห็นไหม เนี่ยค่ะ แล้วก็ตัวนี้ตัวที่เราทำให้ดูเป็นตัวอย่าง เดี๋ยวเรามาปลูกต้นไม้กันค่ะวันนี้เราจะมาขยายพันธุ์นี่เลยค่ะเพราะว่าตะกร้าพวกนี้เราจะเอาออกแดดนะคะ เราจะ เอาดอกบ้าแดดแล้วก็แพรเซี่ยงไฮ้นะคะ ลงปลูกค่ะ โอเคค่ะเราจะมาขยายพันธุ์ ดอกบ้าแดดกันนะคะเพื่อนเช่นเคยค่ะ ตะกร้าขนมจีนที่เราได้ทำไว้เรียบร้อยแล้วปอยก็จะใช้ฟางรองก่อนนะคะ เพื่อความชุ่มชื่นให้กับรากของต้นไม้ของเรานะคะ ต่อไปเขาก็จะย่อยสลายเป็นปุ๋ยให้ค่ะ
ความอึดอัดระอาและเกลียดชังร่างกายของตนราวกับผู้หญิงเนื้อตัวสะอาดโดนแกล้งเอาซากศพงูหรือซากศพสุนัขมาคล้อง
ง่ายค่ะทำแบบง่ายๆเราไม่ต้องแบบพิถีพิถันแบบไม่ต้องเป็นซีเรียสอะไรมากเพราะว่า เขาเติบโตได้เองอยู่แล้วค่ะแค่เราดูแลให้ปุ๋ยบ้างรดน้ำบ้างนะคะ ผู้ใดโทรมา
ก็ได้รับคำตอบว่าเป็นเพราะภิกษุจำนวนหนึ่ง
เสร็จแล้วก็ นำดินนะคะ รอบนี้ดินมีความเพิ่มขึ้นก็คือปอยได้นำขี้หมูนะคะ เรามีขี้หมูแล้วก็เปลือกไข่ที่เราทำอาหารนะคะ ในครัว
พระองค์ทราบความตามนั้น
มาตำให้ละเอียดแล้วก็ใส่ปนลงไปค่ะ
ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สมาธิในอานาปานสตินี้ ถ้าพวกเธอทำให้มากแล้ว
ขี้หมูก็เป็นขี้หมูที่ตากแห้งแล้วนะคะ
ย่อมเป็นคุณสงบประณีตเยือกเย็นอยู่เป็นสุข
กดลงไปให้แน่นก่อน
และยังบาปอกุศลธรรมที่เกิดขึ้นให้อันตรธาน
ต้นนี้เราจะปลูกใหม่เลยเนาะ
ไปโดยฉับ
เพราะว่าเขา
ละอองและฝุ่นที่ฟุ้งขึ้น
โตมากพอแล้วตัวนั้น
ในช่วงท้ายฤดูร้อนถูกฝนใหญ่กำจัดชะล้างให้อันตรธานหายไปได้อย่างฉับพลัน แน่นอนว่าอกุศลธรรมในที่นี้
เสร็จแล้วเนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะเอาให้เพื่อนๆ
คือความคิดอยากจับต้องน้อยแต่พอตัว
ดูค่ะเพื่อน
ลาโลกไปเพียงเพราะตระหนกว่าร่างกายนี้เป็นแค่
เนี่ย มันแบบยาวแบบยาวมากเลย
เพียง
เดี๋ยวปอยจะเอาตัวนี้ออกมาปลูกใหม่นะคะ
สมในกับที่พระพุทธองค์ทรงให้เราปฏิบัติไว้ตอนมา
ตัวนี้ปอยก็ได้เด็ดแล้วก็ เด็ดจากต้นที่เคยซื้อมาแค่7 ต้นนะคะนี้
คือให้เจริญอานาปานสติ
เดี๋ยวเราจะเด็ดอย่างนี้เลย
และอาศัยอิริยาบถเป็นเครื่องรู้ให้ดีซะก่อน
แล้วก็เดี๋ยวให้เขาแตกใหม่นะคะ แล้วก็จะเสียบ
เห็นลมหายใจและอิริยาบถมีความเป็นของเกิดดับไม่ใช่ตัวตนแล้ว
เดี๋ยวปลูกเสร็จแล้วเดี๋ยวเพื่อนๆมาชมกันนะคะเนี่ยค่ะเดี๋ยวเสียบไปเลย
จึงค่อยขยับขึ้นมาพิจารณากาย
เนี่ยค่ะ อย่างนี้เนาะ
ในความเป็นของโสโครก
เดี๋ยวเราจะทำไปจนเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเพื่อนๆมาชมกันนะคะ
เขาจึงรู้สึกว่า เห็นแนวทาง
เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆตอนนี้ปอยก็ได้ปลูกต้นไม้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
หรือว่า ไม่มุ่งประทุษร้าย
เราได้เดฟมาอีกหนึ่งชนิดค่ะ
ไม่พูดเรื่องภิกษุทั้งหลายด้วยวาทะว่าให้ชัง
สำหรับตะกร้านี้เราปลูกเดฟนะคะ
เมื่อปราศจากเจตนาประทุษร้ายจิตผู้พูด
ที่เหลือก็เป็นแพรเซี่ยงไฮ้ค่ะ ตัวนี้ 2 ชั้นนะคะ
ย่อมไม่ถูกปรุงเป็นสภาพหยาบ
ดอกไม้อาจจะยังไม่สวยนะคะ เพราะว่าเราเพิ่งปลูกใหม่แล้วก็ทำการตัดแต่งกิ่งด้วย
แต่คนในโลกย่อมไม่อาจทราบวาระจิตของกันและกัน
เดี๋ยวต้องตัดแต่งกิ่งอีกรอบนะคะ
เมื่อได้ยินใครพูดคำหยาบ
ตัวนี้คือปลูกใหม่เลยค่ะ
ย่อมรู้สึกไปว่าบุคคลผู้นั้นมีจิตหยาบ
ส่วนตัวนี้ปอยทำไว้หลายวันแล้วนะคะกำลังใกล้จะ
และพลอยปรุงแต่งให้จิตตนฟังหยาบตาม
ชื่นเลย
ดังกล่าวแล้วว่ารากของคำหยาบคือโทสะ
เดี๋ยววันไหนว่างๆถ้าเขาสวยงามแล้วเดี๋ยวปอยจะอัปเดตให้ดูอีกทีนึงนะคะ
ฉะนั้นเมื่อมีโอกาสเกิดในชาติตระกูลที่ไม่จำเป็นต้องสั่งสมน้ำใจจดจำคำหยาบให้พรั่งพรู
ส่วนตัวนี้ เรายัดใส่ทั้ง กระถางเลยค่ะ
ก็สมควรฝึกฝนให้พูดเฉพาะคำเยี่ยงสุภาพเถิด
ตัวนี้ก็คือถอดกระถางออกแล้วก็ ปลูกลงเลย เดี๋ยวต้องมาตัดแต่งกิ่งตัวนี้นะคะ
จิตที่คิดพูดหยาบส่วนใหญ่ มีลักษณะเหมือนเอาค้อนทุบพื้น
เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะว่าของเหลือใช้จากในครัวของเราก็สามารถเอามาปลูกต้นไม้ได้
หรือเอาค้อนตีค้อนไปตีไป เรียกว่ามีแนวโน้มส่อเว
คลิปนี้เอาใจคนรักการปลูกเลยนะคะ
ก่อความเบียดเบียนขึ้นในตน
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ
นี้อะไรเป็นปัจจัย ที่ทำให้จิตนิ่งเย็นได้ยาก
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ จะได้รับชมคลิปใหม่ๆสาระน่ารู้
ไม่สอดคล้องกันกับทางมรรคทางผลแต่อย่างใด
เรื่องจิปาถะในช่องของปอยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สรุปคือช่วง 3 วันนี้สำรวจตัวเอง